ราเชนมาแล้วครับขึ้นมาจากป่า กินน้ำตอนเช้าแล้วครับ กล้วยกล้วย ครับตอนเช้าก็ขึ้นมากินน้ำก่อนเมื่อคืนฝนตกหนักเลยก็ต้องพามากินน้ำครับนะครับ เพราะข้างล่างไม่มีน้ำครับนะครับ <laughs> ตัดไม้ไม้เรียวตีครับ <laughs> ไปกินน้ำครับ ชอบการเดินของพลายราเชนครับพลายมาริโอ พลายมาริโอหางยังคดนะครับเวลาเดินนะครับแต่พลายราเชนนี่คือเขาเดินดูครับ การเดินของเขาเห็นไหมครับ หางนิ่มๆ นะครับ ดูครับ ครับนี่คือคำว่าลักษณะช้างครับ คน ที่สังเกตนะครับรู้จักสังเกตรู้จักรักรู้จัก ใช้นะครับก็จะรู้ดีครับนะครับ ครับ ว่าลักษณะการเดิน เป็นยังไงนะครับ ลักษณะการแกว่งหูเป็นยังไง บางเชือกก็สังเกตดูนะครับแกว่งไม่พร้อมกันนะครับ สะบัดไปหน้าก็คือธรรมชาติก็คือไปหน้า พร้อมกันนะครับแต่ว่าบางเชือกก็เห็นไหมครับ ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายปุบปับปุบปับปุบปับนั้นก็ไม่ค่อยจะเท่าไหร่เหมือนกันนะครับตามตำรานะครับไปเดินไปนะไปได้พี่ ครับ คือมันเกี่ยวกับความสวยงามนะครับแล้วก็ลักษณะนิสัยอารมณ์ของช้างนะครับที่ผมมาศึกษาแล้วนะที่คนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่าอย่างโน้นไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีนะครับ มันเกี่ยวกับลักษณะใจคอของช้างด้วยนะครับ น้ำเสร็จแล้วครับ นะครับตอนเช้าก็จะมี ครับ ชาวบ้านหรือฝรั่งที่ว่ามาซื้อบ้านอยู่ที่กำมะลานะครับจะพา อาหารช้างนะครับที่ว่าเขาตัดแต่งต้นกล้วย ผลไม้รากไม้ที่ช้างกินได้นะครับก็จะพาบรรทุกสามล้อมาฝากนะครับมาให้ช้างนะครับก็เป็นการ บริจาคให้อาหารช้างนะครับดีกว่าทิ้งเปล่าๆไปในตัวนะครับ กระท้อนตรงไหนนะอ๋อเอาไปป้าป้ามาเหรอ ผูกไหนนี่ตรงนี้ไหมอ่ะ
ว่าพี่ ว่าเฮ้ย ว่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กินน้ำอาบน้ำนะครับ ATV ไม่วิ่งใช่ไหมทางนี้ ATV ไม่วิ่งใช่ไหม
ไม่วิ่ง
ผูต้นนั้นแล้วนั่นน่ะ นั่นต้นนั้น ผูได้ไหม ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เชือกนี้เป็นชนิดที่ เชือก สีฟ้านะครับเชือกแข็งนะครับเชือกแข็งนะครับ เชือกแข็งทนทานมากครับ ไม่ใช่เชือกตราไก่นะครับ ดูความยาวครับ ตูน ไม่ต่ำกว่า30 เมตรครับ ครับโอเคครับเข้าป่าครับ เก็บ เล็มหญ้านะครับอยู่กับธรรมชาตินะครับได้ถู สี หารากไม้กินยอดไม้กิ่งไม้กินตามธรรมชาติครับ ครับ วันนี้ของพายราเชนครับสวัสดีครับ
Changhai Channel.